อยากจะกราบเรียนว่าซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนั้นประวัติศาสตร์ไทย วัฒนธรรมไทย แล้วก็ยิ้มสยาม ผมตั้งใจจะกราบเรียนว่า สถาบันพระมหากษัตริย์นั้น มีความยิ่งใหญ่ มีคุณูปการกับประเทศไทยมาก ขอให้ใช้งบประมาณเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ขยายความเรื่องนี้ให้มากๆ และเมืองไทยนั้นเป็นยิ้มสยาม ผมมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีหลวง ซึ่ง ยิ้มแล้วคนทั้งโลกหายทุกข์ครับ แต่ไม่มีโอกาสที่จะนำพระบรมฉายาลักษณ์นี้ขึ้นมาได้ เพราะว่าขัดกับข้อบังคับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานก็คือว่า วันนี้ก็ต้องขอชมท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมยืนยันว่าท่านเป็น นักการเมืองที่ไหว้ที่สวยที่สุดคนหนึ่ง น่าที่จะ เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ในขณะเดียวกันก็ขอขอบคุณรัฐมนตรีที่มาตอบเรื่องซอฟต์พาวเวอร์อยากจะอยากจะกราบเรียนว่าประเทศไทยนั้นไม่แพ้ประเทศอิตาลีนะครับ ที่ขึ้นทะเบียนมรดกโลกมากที่สุดประเทศหนึ่ง
สวัสดีครับ พัชระ พูลเจริญภักดีครับ เอกคนค้นธรรมนะฮะ คุณธรรม นำการเมืองครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ต่อนะฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะฮะ ได้ฟังคำแถลงของ ท่านวิษณุเครืองามผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายก็มีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ขอเป็นตัวแทนพี่น้อง ชาวพิจิตรขอเป็นตัวแทนพี่น้องชาวนานะฮะ ให้พี่ต่อกระชากลากไส้ขบวนการ ทุจริตในกระทรวงเปรตนะครับ โดยขุนนางกันฉิน การทุจริตใบอนุญาตแห่งหนึ่ง จังหวัดปทุมธานี ทุจริตใบอนุญาตแห่งหนึ่งจังหวัดชลบุรีคลองกิ่วของ กระทรวงอุตภิษกระทรวงไหนไม่รู้นะครับแต่วงการ กวนกอบสองแสนเขาเรียกว่ากระทรวงอุตภิษครับฆ่าคนโดย สารพิษนะฮะ ที่นี่ประเทศไทยครับปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันศุกร์แต่ประชาชนหาได้มีความสุขไม่ครับเพราะนั้น เราก็มีอนิจจังทุกขังอนัตตานะฮะชีวิตมีความทุกข์ เรามีความทุกข์เพราะเรา ไปติดบ่วงสงครามจิตวิทยาของคนไม่ดีครับพี่น้องครับ ผมเองศึกษาเรื่องการเมืองในเชิงลึกตั้งแต่ขาสั้นนะฮะ จนกระทั่งเรียนจบไปทำงาน ที่ภาคเหนือก็ ศึกษาได้ใกล้ชิด กับนักการเมืองที่มีคุณธรรมคุณภาพหลายท่านนะฮะ แล้วก็พบว่านายกที่ดีที่สุดคือ ลุงตู่ผู้จงรักภักดีครับ ลุงตู่นี่แววตาใสซื่อนะฮะ ตลอดเวลาของลุงตู่เก้าปีแอนอกฮะรับ กระสุนรับธนูให้ทุกพรรคนะครับ ทั้งทั้งที่ในยุคลุงตู่สองเนี่ยรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง รองนายกก็มาจากพรรคร่วมครับแต่ลุงตู่ท่าน แอนอกรับผิดชอบ ทุกเรื่องนะฮะทุกเรื่อง ผลงานที่เกิดขึ้นก็มาเริ่มส่งผลให้เห็นมันฮะผลงานที่เห็นทุกวันนี้ เป็นผลงานของลุงตู่นะฮะองคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายก ซาอุดิอาระเบียพี่น้อง หลายท่านนี่ก็มา มีห้องพักที่นี่มี นะพี่น้องมุสลิมเราได้แลกเปลี่ยนกันพี่น้องไทยพุทธพี่น้องซิก หมดนะฮะ ที่นี่คือประเทศไทยในยุค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ก็อาจจะมีเปรตบ้างคนไม่ดีบ้าง ก็ธรรมดาครับพ่อหลวงรอเก้าถึงส่งสมส่งเสริมให้คนดี ได้ปกครองบ้านเมืองพ่อหลวงรอสิบก็สืบสาน รักษาต่อยอดนะฮะตัวแปรของการเมืองคือเงิน ทุนทุนเทาทุนสามาน สมัยผมเรียนมัธยมนะครับการเมืองเขาสู้กันด้วยความสามารถ ความดีนะฮะ หลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปรากฏการณ์ข้อการเมืองก็เกิดขึ้น ทุนโสมมทุนสามานก็เกิดขึ้น เป็นธรรมดาเพราะที่นี่คือประเทศไทยครับ ประเทศไทยที่คนบางกลุ่มเห็น เงินสามานทุนสามานมากกว่าความดี ไปดูประวัตินักการเมืองแต่ละคนบางคนบางท่านว่าเขาเล่นการเมืองเพื่ออะไรนะฮะ เขาเล่นการเมืองเพื่ออะไร จนกระทั่ง ถึงวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม ก็มีวันบูรณาการระบอบประชาธิปไตย ของไทยนะฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับพี่น้อง ต่างประเทศหลายๆประเทศแต่ผม ได้พูดคุยกับเขาเพราะว่าเราไปติดตามเรื่อง การทุจริตคอร์รัปชัน ติดตามเรื่องยาเสพติดเรื่องการปลอมบัตร สารพัดที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นแล้วก็ หลายเรื่องจบในยุคลุงตู่แต่หลายเรื่องยังไม่จบเพราะว่าต้องใช้เวลา สอง ในยุคลุงตู่สองมีปรากฏการณ์ไอ้แม็กหลุดจากคอก ซุปเปอร์นายกทักษิณนะครับ แต่ซุปเปอร์นายกทักษิณท่านก็บอกว่าไอ้แม็กไม่ใช่คนเป็นสัตว์และเป็นหมา ที่ซุปเปอร์นายกทักษิณกับคุณโอ๊คเลี้ยงเอาไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นสัตว์ฟาร์มเป็นสัตว์มันก็สร้างปัญหา มาโดยตลอดแต่ผมก็ไม่กล้าพูดครับเพราะผมเกรงใจคนดี วี ไอ พี ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตครับ จนกระทั่ง วี ไอ พี ท่าน วางมือผมก็มาต่อสู้เรื่องนี้ต่อสู้กับไอ้แม็กเป็นสัตว์เครือข่ายสัตว์ เครือข่ายคังคุบาล เครือข่ายโมลาโคกสำราญ มันอยู่จังหวัดไหนผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็เครือข่ายกวนกอบสองแสนนะฮะ เครือข่ายสี่สิบเอ็ด หนึ่งตนสองตนสามตนบางกรมบางกระทรวงเครือข่ายสี่สิบสามมาน และเครือข่ายเสบางคนฮะเออร์ลี่มาเป็นพลเอกกับไอ้ชาวนาตาโปน กำแพงเพชรบางคน นะฮะ มีการวางแผน ซื้อข้าวขายข้าวกับ บริษัทเอกชน กับชาวนาแถวนครราชสีมามีใครอ่ะอันนี้พูดไม่ได้ก็จะอยู่ในขั้นตอนที่ผมจะต้อง ทำสื่อถึงปปชถึงปปปเพราะว่าวันนี้ เมื่อบิ๊กต่อไปต่อศักดิ์กลับมาแล้วเราต้องใช้โอกาสนี้ครับพี่น้อง ชาวนาเกษตรกรพี่น้อง ปทุมพี่น้องของกิ่ว พี่น้องตาก พี่น้อง สมุทรสาครครับ เมื่อวานพอรู้ข่าวปุ๊บพี่น้องสมุทรสาครดีใจเลยนะฮะ นามสมมติน้องลินน้องสาวผมเนี่ยต่อสู้เรื่องไม่ดีเป็นคนใจบุญ ปล่อยนกปล่อยปูด้วยกันนะฮะแล้วก็ หวาดกลัวจากอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ของสังกะสีแคดเมียม เขาก็บอกดีใจมากเลยที่พี่ต่อกลับมา เพราะว่าเราทราบความดี ของพี่ต่อจาก การติดตาม จากพี่ยิ้มนะฮะพี่ยิ้ม พี่ยิ้มเตรียมทหารรุ่นยี่สิบสอง ก็เป็นลูกศิษย์ครูบาบุญชุ่มผมเองไปกราบครูบาบุญชุ่มสมัย พันเอก ท่านหนึ่งเป็นผู้การคมนะฮะ อันนี้แหละก็เล่าสู่กันฟังว่า เรื่องการเมืองผมก็ศึกษาแบบ ถึงกึ๋นถึงลึกถึงเรื่องเพราะได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกับพรรคการเมืองหลายพรรคนะฮะ พี่ป้าน้าก็อยู่หลายพรรคเพราะฉะนั้นเนี่ย พอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปลายปีก็ประเทศไทยอยู่ใน อุ้งมือของสงครามจิตวิทยาโซเชียลเพราะว่า เด็ก เยาวชนเนี่ยไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์นะครับ มันคือปัญหา นะฮะแล้วพวกนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ใช้วิธี แอบอ้างจะทำลายสถาบันแล้วสถาบันทำอะไรกับท่านครับผมถามแค่นี้ฮะ สถาบันมีพระคุณนะฮะพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ มันเกิดจากความละโมบความอยากใหญ่บางคนทำธุรกิจ นะฮะ พี่ป้าน้าอาลูกหลาน บางคนทำธุรกิจกับขายใหญ่ทางการเมืองรู้ว่าเฮ้ยถ้าทำการเมืองมีอำนาจหน้าที่มีประโยชน์เป็นผู้นำรัฐบาลและเศรษฐกิจ ของตระกูลตัวเองจะยิ่งใหญ่ขณะนี้ก็หลายตระกูลยึดสื่อ บางสื่อไว้แล้วนะครับผมบอกมาตลอดว่าประเทศไทยเนี่ย มีทั้งสื่อดีสื่อไม่ดีสื่อโสมมสื่อสามานนะครับ ผมไปเวียดนามกับสมาพันธ์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะ ขณะที่เป็นกรรมการบริหาร สมาคมสื่อแห่งหนึ่งนะครับ ผมนอนห้องเดียวกับ นักจัดรายการทีวีขณะนั้นเพิ่งเริ่มทำสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะแต่ผม ผมเองก็ เกรงใจนอนห้องเดียวผมก็ย้ายโรงแรมไปนอน จ่ายเองแล้วก็อยู่ ในเวียดนามตามที่กฎหมายเขากำหนดไปศึกษาไปดูไปดูพฤติกรรมสื่อไปดูต่างๆไปดูมาเปรียบเทียบเทียงกับประเทศไทยว่าทำไมเวียดนามเขา เขาเจริญเร็วฮะเพราะใจฮะใจของสื่อเวียดนาม ทุกอย่างนะฮะใจของคนเวียดนามใจของ นักลงทุนเวียดนาม มัน อธิบายไม่ได้นะฮะ แต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่า เออโอเควันนี้นะก็มีมีพี่น้องหลายคนลุกขึ้นมาสู้อย่างเช่นที่ชมานชพานชมัย มารุเชษเนี่ยนะฮะก็เป็นกำลังใจเพราะมันกลายเป็นว่า จะใช้คำพูดว่าไงอ่ะ อืมแต่ก็ดีนะผมฟังท่านจุติอธิบาย อภิปรายในสภาครับก็ขอขอขอบคุณท่านจุติไกรฤกษ์นะฮะที่อภิปราย ในสภาครับสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ อันนี้ไม่ได้มาเชียร์นะฮะแต่ท่านใดท่าน อภิปราย ด้วยความจริงเนี่ยเพราะว่า ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างผมก็จะนำมาเสนอเพราะเพราะท่านจุติเนี่ยเป็นคนปลุกกระแสว่า คนเป็นรัฐมนตรี คนเป็นนักการเมือง กรุณาอย่าเป่าสากครับ อันนี้แหละฮะแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่า ท่านจุติไกรฤกษ์เนี่ย เป็นดีเอ็นเอลุงตู่โดยแท้คือท่านไม่เฉยฮะไม่เฉยต่อความไม่ดีนะลุงตู่นี่ถ้าใครไปละเมิดสถาบันหรืออะไรตาแววตานะ แววตาลุงตู่เนี่ยแววตาใสซื่อแววตาแห่งความ จงรักภักดีท่านจะออกทันทีนะครับ อย่าลืมนะเพลงที่มาเปิดเปิดนั่น อันนั้นลุงตู่พูดที่สมุย ครั้งแรกนะครับลุงตู่ไปสมุยสองครั้งสามครั้งสองครั้งครับ ผมจำไม่ผิดนะแต่ผมไปทุกครั้ง และพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องเชียงรายพี่น้องสมุทรปราการ ไปให้กำลังใจลุงตู่ที่สมุยและทุกๆที่ แต่ผมมี เอฟ ซี พื้นที่ของลุงตู่เพราะเพื่อนผมสุทัศน์ไกรวงศ์นะฮะ คนบ้านดอนครับนายกเป็นญาติเขาทั้งนั้นนะฮะ มหาบำรุงฮะพี่หลวงฮะมหาบำรุง มีบ้านทั้งสมุยทั้ง บ้านดอน สุหลาดเนี่ยนะที่สนิทกันเอ่ยชื่อไม่ได้เพราะรับราชการ บางคนเป็นอธิบดีก็มีนะฮะเป็นรองอธิบดีก็มีเดี๋ยวนี้เป็นผู้ตรวจก็มีก็ เป็น เอฟ ซี ลุงตู่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองนะฮะไป ในวันที่ เป็นวันหยุดราชการเราก็ไปหรือนอกเวลาราชการอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ สมุยนี่มีเครื่องบางกอกแอร์เวย์บินตรง อันนี้เราเล่าสู่กันฟังว่าเราจะต้องส่งเสริมให้คนดีด้านปกครองบ้านเมืองแล้วก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องสถาบันนะครับ เพราะประเทศไทยเรา พระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับ นักการเมืองให้ปลาพระราชาให้เบ็ดนะฮะก็ขอสาปแช่ง คนชั่ว คนไม่ดี ที่ทำลายสถาบัน จงมีอันเป็นไปครับ พัชระ พูลเจริญภักดีเอก คนค้นธรรมครับ เป็นกำลังใจให้คนรักชาติรักสถาบันรักในหลวงรักพ่อหลวงรอสิบและพระองค์ทุกคนครับ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลและลุ่มหลงครับ พวกเราพี่น้องชาวไทยที่รักทั้งหลาย ต้องตื่น และลุกขึ้นมาสู้กับความจริงนะครับ ความจริงขณะนี้ประเทศไทยอยู่ในภาวะสงครามนอกแบบ สงคราม ที่ไม่ได้ประกาศนะครับเป็นสงครามสื่อโซเชียล เป็นสื่อโซเชียลนะครับเป็นสงครามไอทีของเครือข่ายคนไม่ดี ที่ไม่ใช่เครือข่ายของคนนะครับเป็นสัตว์ ที่เรียกว่า ส้มเน่าหลอกหลอนพังพรโมเดล มันมาแล้วครับใช้ยุทธวิธีทำลายเด็กสตรีเยาวชนและ ทำลายชาติและกษัตริย์ โดยมีความพยายามที่จะแบ่งแยกดินแดนรัฐปัตตานีและ พยายามจะแก้ไขมาตราหนึ่งสองครับตื่นเถิดชาวไทยนะครับ ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาต้าน พังพรโมเดลนะครับ มันมาแล้วครับ พังพรโมเดลส้มเน่าหลอกหลอน จากยุทธวิธีสุกโปรงนารีเมื่อปีหกสองของคนหนีคดี สู่ยุทธวิธีใช้เด็กสตรีและเยาวชน จนถึงการ พยายามแบ่งแยกดินแดนรัฐปัตตานีครับ สู้สู้ครับลุกขึ้นมาสู้นะฮะ ยานยนต์ไม่จอดตาย บนไหล่มีเครื่องสนามครบ พร้อมรบทุกเวลา พัฒนาไม่หยุดยั้งครับมันมาแล้วครับ สงครามกองโจร ในคราบของสัตว์อุบาททางการเมือง ครับรวมพลังตั้งมั่นครับ ต้านพังพรโมเดล รักเด็กรักเยาวชน พิทักษ์รักษามาตรา หนึ่งหนึ่งสองด้วยชีวิตครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ